ว่าเขาต้องการให้เด็กหนึ่งคนหยุดพฤติกรรม เช่นอาจจะเป็นการปีนโซฟา ตะโกนไปคำเดียวหยุด ถ้าไม่หยุดพ่อตีนะ แน่นอนใครบ้างจะไม่หยุด เพราะว่าทำไมคะ เขากลัวถูกตี ถูกไหมคะ ในขณะที่ทางของเราเราจะบอกว่า น้องคุณหมิงครับ ขอสองเท้าแตะพื้น น้องคุณหมิงหยุดไหม การปีนโซฟา หยุดเหมือนกัน ความรู้สึกกลัวมีหรือเปล่า ไม่มี ความสัมพันธ์ยังอยู่ จำที่อาจารย์จ้อนบอกได้ไหมคะ ความสัมพันธ์ bonding เป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ ณ วันนี้คนที่ยังใช้วิธีการดุหลายๆ ครั้งโดยที่ไม่มีเหตุผล เขาจะยังไม่เห็นว่าลูกมีโอกาส คือวันนี้อาจารย์ไม่ได้บอกว่าเฟลแน่ๆ แน่ๆ ก็ไม่ใช่นะคะ แต่เขาจะมีโอกาส มากกว่าคนที่จะถูกใช้ด้วย positive discipline หรือการสร้างวินัยเชิงบวกเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้น ถ้าวันนี้ยังจะมีคำถามอยู่ว่ามันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า เราถึงบอกว่าเมื่อเรามาเจออาจารย์ทั้งสองแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเจอจิ๊กซอว์ที่หายไปเนี่ย เพราะมันช่วยตอกย้ำความมั่นใจของเราว่ามีผลกับพฤติกรรมและกระบวนการคิดของเด็กทุกอย่าง เมื่อเราใส่ทางด้าน positive ลงไป นี่คือสิ่งที่วันนี้เราเอามาให้ดูนะคะว่าเห็นเป็นยังไง ลองนึกถึงว่าเด็กถ้าได้รับในทางตรงกันข้ามนะคะ อย่างเช่นน้องคุณหมิงก็คงยังต้องเรียนพิเศษอยู่ ถามว่าเขาจะงองแงไหม มีไหมที่จะหยิบการบ้านออกมานั่งทำ คือเรียนพิเศษก็เยอะอยู่แล้วอะ ยังจะต้องออกมานั่งทำการบ้านแบบนี้ทุกๆวัน ระหว่างเนี้ยต้องทะเลาะกันบ่อยแค่ไหน คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอายุหกขวบเจ็ดขวบแปดขวบเนี่ย ทะเลาะกับลูกไหมคะที่ทำการบ้าน ลูกไม่ไหวแล้ว คือด้วยวัยของเขาก็อยากจะพักผ่อนแล้วค่ะ แต่การบ้านมันก็ต้องทำ สำนึกตรงเนี้ยต้องเด็กที่ต้องมี ถ้าไม่มีเราบังคับ ไม่ได้ลูกต้องรับผิดชอบ ความสัมพันธ์เป็นไงคะ เริ่มระหองระแหงละ แต่ถ้าเราคุยกับเขามาแบบนี้ตั้งแต่เล็ก เขาก็จะสำนึกด้วยตัวเขาเอง คำว่าสำนึกก็คือต้องสร้างนะคะ คือคุณครูจะพูดอยู่เสมอว่าการปลูกฝังวินัยเชิงบวก หรือการปลูกฝังทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องรอ ก็คือมาตรงกับที่อาจารย์จ้อนเมื่อสักครู่พูดอีกเหมือนกัน ว่าทุกอย่างต้องสั่ง คือการปลูกเราก็จะต้องใส่เมล็ด ถูกไหมคะ รดน้ำพรวนดิน รอที่จะออกผล ถ้าเราใส่ปุ๋ยที่ถูกสูตร เหมาะสม สภาพอากาศ คือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างดี ผลที่เราได้ก็ย่อมสวยงาม นะคะในทางตรงกันข้ามถ้าเราใส่สูตรผิดบ้างถูกบ้าง นะคะนี่จะได้ตอบคำถามหลายๆคนที่แบบว่าเอ๊ะถ้าแบบทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะค่ะมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยอ่ะก็ยังโอเพราะว่ามันก็ยังผิดบ้างถูกบ้างสภาพอากาศดินน้ำแปรปรวนก็ยังโอเคก็ยังพอโตได้ค่ะ